ร้านKawip Shop มีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า V4 มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมมาเนี่ยอย่าลืมทักเพจด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนนะครับ เสก Shadow นะครับผมแต่ว่ายังไม่สอนทำเพราะว่ามันทำค่อนข้างยาก ใช่ค่อนข้างยากเลยแหละนะครับผม <laughs> แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมาสอนทำคิรัวด้วยกับโกโจนะครับผมแต่ก็เนี่ยเราพาทำนี่ก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคอนเทนต์หลักของเราวันนี้คือสอนเสก Shadow แต่ผมคิดว่ามันอาจจะสั้นไปก็เลยไปนั่งทำของใหม่สองอย่างก็คือคิรัวกับโกโจนะครับผม เรามาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยละกันก็คือวิธีการเสกบอส Shadow นะครับวิธีการเสกบอส Shadow เนี่ย ต้องให้ทุกคนนะครับผมไปทำอันนี้มานะครับเป็นหัวใจนะครับ หัวใจดำนะหัวใจ Shadow แหละนะครับก็วิธีการทำหัวใจ Shadow เนี่ยทุกคนต้องไปทำคีรัวมาก่อนย้ำว่าคีรัวต้องมีนะต้องมีคีรัวนะไม่งั้นทำไม่ได้นะครับนะครับวิธีการทำก็คือให้เราไปทำคีรัวมานะครับนี่คือคีรัวนะทำมาแล้วนะครับผม ให้เราเนี่ยครับไปหาหัวใจมาครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือหัวใจของสตีฟนะครับผม2หัวใจเดมอนนะครับ3หัวใจของ อะไรนะ TV Man ไม่ใช่ดิ เป็นพี่มันคือแล้ว G-Man หัวใจ G-Man นะหัวใจ G-Man และอย่างที่ เดี๋ยวนะ3 4วะ อย่างที่4นะก็คือ หัวใจของ เบนเทนนะครับผมอันนี้ก็ขาดอยู่ที่ ผมขาดแค่หัวใจเบนเทนซึ่ง วิธีการเสกบอสนะครับก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วคือ G-Man เนี่ยใช้ ออฟที่เป็นมีดนะเอาไปเสกนะครับส่วน เบนเทนเนี่ยให้เรามาเซลตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นออฟเบนเทนซึ่งราคาค่อนข้างแรงนะ <laughs> ราคาแรงมากเนี่ย13 ล้านนะครับผมนี่ เราก็ไปเสกเลยนะครับ ส่วนพวกเดมอนกับสตีฟก็เนี่ยสตีฟตรงนี้อันนี้คือสตีฟไปดึงหัวใจสตีฟมาแล้วก็หัวใจเดมอนก็อยู่นี่ก็ไปดึงมานะครับผมแค่แหละนะครับง่ายๆ แต่เบนเทนกับจีแมนก็ต้องเสกเอานะ นี่ เรามาเสกเบนเทนกันก่อนละกัน ตึ๊บ โอเค แล้วก็ดึงเลยเนี่ยนี่ได้มาแล้วเดี๋ยวจะเบนเทนอย่ากดนะอย่าไปกดนะครับปล่อยไว้อย่าไปกดนะอ่ะ งั้นเราก็ไปทำให้เลยนะครับผม เพราะนี้เราครบแล้วนะ เรามีทั้ง นี่หัวใจสตีฟหัวใจเดมอนจีแมนแล้วก็เบนเทนนะครับเราครบแล้ว ใช้แค่นี้แหละนะครับ4หัวใจ แล้วก็มาซ้ำไปเลยตรงนี้ นี่ นะครับแค่ตะ เฮีย1 ล้าน <laughs> <laughs> ตัง1 ล้าน โจรจริงๆเลย โอเคคนดูก็ครบแล้วนะครับไป เราไปทำหัวใจกันเลยแล้วกันแล้วก็ตีให้ดูด้วยแล้วกันนะว่ามันตียากหรือเปล่าบอลซึ่งบอกเลยว่าตีไม่ยากนะ ถ้าเรามีโกโจว่าโกโจเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงเลยนะ ทำได้เลยตรงนี้ ฮะ ขาดอะไรวะ อ๋อ <laughs> อันนี้ก็อย่าลืมเอาด้วยนะนี่ต้องเอาออกมาจากกระเป๋าไว้นะนี้นะแค่แหละนะครับทำไปเลยโอเคได้มาแล้ว แล้วก็ทำการ จะเก็บใส่กระเป๋าก็ได้หรือว่าจะไปเสร็จเลยก็ได้ผมก็จะไปเสกดูแล้วกันนะแล้วก็ตีดูเลย นะครับว่ามัน drop อะไรหรือเปล่าซึ่งผมตีไปแล้วมา2ตัวซึ่งก็เกลือนะไม่ drop หายเลย drop ตังกับเพชรนะผม <laughs> เพิ่งเกลือที่หายเลยนะ นะครับเสกเลย แบบนี้นะครับนี่ได้แล้ว ขออนุญาตถ่ายปก เฮ้ยไม่ตีโอเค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 นึกว่าจะไม่ตี <laughs> เดี๋ยว ไม่เป็นไรนี่โดนเลย ปลาใส่ นี่แมกมาใส่ด้วย นี่แน่ เอาไม่โดนไม่เป็นไร นี่ไง เอายัง นี่ไง โคตรแรง นะ คือโคโจนี่โคตรแรงเลยนะ โหเกือบตายนะแต่ skill ค่อนข้างจะ cooldown ค่อนข้างช้านะครับ skill แต่ว่าไอ skill C ไม่แกนะครับ cooldown ค่อนข้างช้านะแต่ว่า ZX นี่คือค่อนข้างไวนะ นี่เนี่ย ก็มาแล้วชิวๆนะ บอสเกมนี้ค่อนข้างตีง่ายนะ นี่แน่นี่แน่ ปาใส่เลย โอ้ย skill ไม่ติด นี่เนี่ยเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะในการเสกบอสเทพเงานะครับผมไม่มีอะไรยากเลยนะแค่นี้แหละนะคนดูแค่อาจจะใช้ตังค์หน่อยนึงในการเสกเบนเทนนะเพราะว่าเบนเทนค่อนข้างแพงเลยนะ13 ล้านเลยนะครับผมนี่อะไรอ่ะ เอ๊ะโกโจ B2 เหรอ190 ล้าน จี้190 ล้าน <laughs> แพงโพดนะไอ้ช่างมันเถอะลูกอ่ะเราไปสอนทำคิรัวก่อนละกันก็ คิรัวเนี่ยนะครับผมนะคิรัวก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับทำไมภาพมัน ไม่ค่อยโหลดเลยวะเนี่ย <laughs> สงสัยผมปรับฟ้าหมดเอาไว้กันนะก็เลยไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่นะครับคิรัวมันก็อยู่ข้างหลังพระพาคารตรงนี้นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าคิรัวเนี่ยจำเป็นมากในการทำ shadow เมื่อกี้นะหมายถึงว่าในการ craft ที่เสก shadow อะจำเป็นมาก ซึ่งคิรัวเนี่ย เอาชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ยไม่บอกกูด้วยเอาแย่แล้วลืม <laughs> โอเคครับดูแล้วดีนะแคปเอาไว้เมื่อวานนะ <laughs> ก็วิธีการทำนะครับก็คือให้เราไปหา orb เนี่ยครับ demon อันนี้นะครับผมก็สามารถหาจากตรงนี้เลยนะไอ้กอเห็ดนะก็ไปเตียวเองละกันนะ ส่วนอีก3อย่างก็คือไอ อะไรนะ กรกับสเก็ตบอร์ดอะไรสักอย่างแล้วก็ อะไรนะเดี๋ยวนะ <laughs> ลืมไม่ค่อยได้จำชื่อด้วยดิเดี๋ยวนะ มันจะเป็นเนี่ยครับนี่กร backpack กับ เลลี่ออฟอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อันนี้นะครับ8 ล้านก็คือ17 ล้าน1ล้านกับ8 ล้านจำไม่ค่อยเลยนะครับนี่ซื้อ17 ล้านมา1อันนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ย ต้องซื้อมาทั้งหมด20เลยนะก็ประมาณ20 ล้านนะครับอันนี้ แล้วก็นี่อันเดียวพอนะครับ8 ล้านนะครับผมอ่ะหลังจากเรามีครบแล้วเนี่ยก็ให้ไปทำคิรัวได้เลยนะแต่ผมก็เอามาแล้วก็เลยไม่ขี้เกียจไปอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง skill ตรงเลยแล้วกันนะคนดู skill คิรัวนะครับสามารถฟักหัวใจใครก็ได้แม้กระทั่ง monster ที่ขายของนะนี่ เนี่ยครับบีบเลยครับ แต่มันไม่ตายนะคุณดู <laughs> มันไม่ตายเพราะมันเป็นมาขายของนะ นี่นะครับหัวใจ JK นะ แต่ถ้าเป็นมอนธรรมดาเนี่ยมันก็จะตายเลยนะถ้าแบบมอนธรรมดาบีบอ่ะปิ๊บเนี่ยนะ แปะ นะครับตายเลยนะ ถ้าเป็นบอสโหดๆอ่ะ ลองเป็นเยติแล้วกันนะว่าจะตายหรือเปล่า บีบเลย อุ้ยตายเลย <laughs> ว้าวอ่ะมาลองกัน skill ไปครับ skill X โอ้ยเดี๋ยวนึง <laughs> เดี๋ยวเสียงเป็นที่อะไรเอาใหม่ ไม่เป็นไรลอง skill ใหม่ skill X นี่เป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับ skill C นี่ พายุสายฟ้าซึ่งเป็น skill ที่เป็น AOE และฟาร์มค่อนข้างดีนะ skill V ไม่มีนะครับ โอเคไม่มี มีแค่ ZXCV นะเอ้ย ZXC เฉยๆใช่ ZXC ไม่นานหล่อบีบตายเลยโอเคต่อไปเป็นโกโจนะครับผม โกโจเนี่ยนะครับก็ทำตรงนี้เลยนี่นะครับ อ่ะก่อนทำกันก็เดี๋ยวผมพาดู skill ก่อนแล้วกันนะ skill Z กูดาว skill Z นี่เนี่ย skill X นี่ แล้วก็ skill C นะครับผมแล้วขอลอง skill V ก่อนแล้วกันนะคนดูนะ skill C มันข้างหน้านะอ่ะนี่อันนี้ skill V นะครับ นี่เป็นการ stun ศัตรูแบบนี้นะแล้วก็ skill C ต่อเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวหมอนแม่งผลักเอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่มันผลักกู <laughs> ไม่งผลักเกินไปว่ะผลักเหรอผลักเหรอ อ่ะก็วิธีการทำนะครับโกโจเนี่ยก็ต้องไปหา red orb กับ blue นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้เท่าไหร่แต่ฟาร์มมาอย่างละ200ละกันนะคนดูนะใช่ แล้วก็อันนี้นะครับผมประมาณ70นะครับใช้แค่3อย่างเนาะแล้วก็ตังนะครับตังกับเพชรนะครับผมแต่เกมนี้มันคือมันดูไม่ได้นะถ้าใครไปถ้าว่าใครทำแล้วนะ ผมเลยไม่แน่ใจว่าไอ้ red กับ blue เนี่ยมันใช้เท่าไหร่ว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะนะเป็นร้อยเลยนะถ้าจะไม่ผิด นะครับก็ไปฟาร์มมาแล้วกันนะครับผมแค่นี้แหละนะโกโจ ทำง่ายกว่าคิรัวเยอะนะคิรัวแม่งแดกตังค์ชิบหายโอเคก็คลิปนี้ไอเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับชูกูไอ้น้องรัก หันตูดแล้วมึงอะเฮ้ย เฮ้ย เยติหันตูดมาอย่างนี้ นี่เนี่ย <laughs>